ทำยังไงถึงจะมีเงินล้านฮะ ผมบอกว่าให้โฟกัสเรื่องนี้เลยครับ สูตรครับ คนเรามันต้องมีสูตรสำเร็จไว้เดินตาม เดินตามคนสำเร็จ คนสำเร็จทำยังไงทำแบบนั้นนะครับ สูตรที่เราให้คือสูตรหนึ่ง สอง สาม ง่ายๆแค่นี้เลยฮะ สูตรหนึ่ง สอง สาม ท่านลองดูภาพนี้ดีๆนะครับ ลองดูดีๆนะ กดเข้าไปดูดีๆเลย ในภาพนี้อะไรชัดที่สุด วงกลมสีแดงใช่ไหมครับ วงกลมสีแดงที่มีคำว่าหนึ่ง สอง สามอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นทั้งภาพนี้เราให้คุณโฟกัสที่สูตรครับ หนึ่ง สอง สาม ส่งต่อสูตรนี้ได้ ถ้าทำมันได้ ถ้าทำมันเป็น เห็นเงินล้านแน่นอน สูตรนี้คืออะไรไปอย่าลืมนะ ตอนนี้ยศมีเงินรออยู่ที่จะเข้ามาในกระเป๋าตอนตอนเดือนกรกฎาคมเนี่ยเกือบสองล้านแล้วนะครับ เพราะทำสูตรหนึ่ง สอง สาม ข้อที่หนึ่งครับ ทุกคนที่ได้ฟังโปรเจกต์นี้แล้ว เราจะทำสูตรเดียวกัน ข้อที่หนึ่งคือไหนวะ อ่าโอเคหนึ่งครับ คุณจะต้องเลือกขนาดของรายได้ หมายถึงการเริ่มต้นครับ การเริ่มต้นว่าคุณจะต้องเลือกขนาดเลือกขนาดของรายได้ก่อนนะฮะ ว่าคุณจะเอารายได้เท่าไหร่ คุณอยากจะมีรายได้ต่อวันเป็นรายวันก่อนนะครับ ที่เท่าไหร่ อ่า ข้อที่หนึ่งเลือกขนาดของรายได้ ถ้าถ้าคิดว่าฟังอย่างเดียวแล้วมันไม่เข้าหัวนะครับ พิมพ์ลงไปเลยนะครับพี่น้อง ข้อที่หนึ่งเลือกขนาดของรายได้ ทุกคนจะต้องผ่านข้อที่หนึ่งให้ได้ ไม่งั้นอย่าไปทำข้อที่สอง โอเคไหมหนึ่งคือเลือก ผมไม่ได้ให้เลือก ไม่ได้บอกว่าให้เลือกซื้อสินค้าชิ้นไหน แต่ผมให้เลือกว่าตัวเองต้องการรายได้เท่าไหร่ ดูตามภาพนะครับ เห็นไหม มี ห้าพันสองร้อย กับ สี่หมื่น เลือกตามความพร้อมของตัวเอง ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองครับ สูตรเราง่ายๆมากเลยครับ หน้ามึนมากสูตรเราเนี่ย จะบอกให้ ข้อที่สองฮะ ส่งต่อ สองคน หนึ่ง เลือกขนาดของรายได้ที่ท่านต้องการ สอง ส่งต่อสองคนพอ ไม่ต้องเยอะกว่านี้ ส่งต่อเพื่อนแค่สองคน โอเคไหมนี่สูตรข้อที่สองนะครับ ส่งต่อเรื่องอะไร เรื่องการเป็นผู้บริโภคที่จะปลดหนี้ได้ โอเคไหม ส่งต่อเรื่องการเป็นผู้บริโภคที่จะปลดหนี้ได้ให้กับเพื่อนแค่สองคน แล้วก็ข้อที่สามครับ ให้เพื่อนสองคนของเราเนี่ย ทำสูตรเดียวกัน ให้เพื่อนสองคนทำสูตรเดียวกัน นี่คือข้อที่สามโหคุณยศอุตส่าห์ตั้งใจฟัง ไม่เห็นมีอะไรเลยก็แค่บอกว่าให้เลือกเพื่อสมัคร ให้บอกเพื่อนสองคนแล้วก็ให้เพื่อนสองคนไปเลือกของที่จะสมัครและให้เพื่อนสองคนส่งต่อสองคน ให้ทำแค่นี้ใช่ไหม ถูกครับ เชื่อยศอย่างหนึ่ง แต่ถ้ายศไม่ทำมาให้เป็นจิตจลักษณะแบบนี้พี่ๆจะงงมากเลยครับว่าสมัครเข้ามาแล้วต้องทำอะไร คนเราเนี่ยมันจะมีลู่ฮะ มันจะมีลู่อยู่ว่า พี่อยากได้เงินล้านไหมอยาก ทำสามข้อพี่ไม่ว่าสามข้อนี้มันจะมันจะงี่เง่าแค่ไหนก็ตามพี่จะมองเห็นว่ามันธรรมดาแค่ไหนก็ตามแต่พี่เชื่อนะถ้าพี่ทำหนึ่งสองสามพี่จะได้เงินล้านครับเพราะมันคือลู่วิ่งของคนที่ได้เงินล้านมาแล้ว ถูกไหม ทำหนึ่งสองสามครับ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ผลลัพธ์ มันจะเท่ากับ ข้อหนึ่ง ที่เราเลือกไว้ พี่เลือกขนาดไว้เท่าไหร่ก็ตามแต่ นะพี่เลือกขนาดไว้เท่าไหร่ก็ตามแต่ พี่จะได้รับผลลัพธ์ตามนั้นครับ วันนี้เราให้ทุกคนโฟกัสภาพเดียวกัน คือ ทำหนึ่งสองสามให้ได้ เลือกขนาดรายได้ส่งต่อสองคนทำสูตรเดียวกันแล้วผลลัพธ์ของสมการนี้ นะครับผลลัพธ์ของสมการนี้คือ ตามข้อหนึ่งที่เราได้เลือกเอาไว้คือ ห้าพันสองร้อย หรือ สี่หมื่น บาท อยู่ที่เราแล้วครับ นะฮะว่าเราจะเริ่มต้นไว้เท่าไหร่ อันเนี้ยมันมันอยู่ที่เราหมดละเราจะไปเปลี่ยนไซส์เอาภายหลังยังไงก็ว่ากันไป นะฮะนี่คือหนึ่ง สอง สาม มันจะส่งผลมาง่ายๆครับให้ เรื่องในอุดมคติมันเกิดขึ้นคือการ เรียง เต็ม ผัง การเรียงเต็มผังนะครับหมายถึงถ้าเกิดเราทำข้อหนึ่งเสร็จเราเลือกไซส์ S หรือไซส์ L ก็ว่าไป เราบอกเพื่อนสองคน เพื่อนสองคนทำข้อหนึ่งเหมือนกับเราเขาเลือกไซส์ S หรือไซส์ L ก็ว่าไป ส่งต่อข้อสามครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเพื่อนทำแบบเดียวกับเรา เพื่อนทำแบบเดียวกับเรา ถ้าเราส่งต่อเรื่องเดียวกันแบบ เข้มข้นนะครับ ถ้าเราส่งต่อเรื่องเดียวกันแบบเข้มข้น เข้มข้นสุดๆเลยนะฮะ ถ้าส่งต่อเรื่องเดียวกันแบบเข้มข้น ยี่สิบชั้นน่ะ เต็มครับ จริงไหมฮะ ถ้าทุกคนทำหนึ่ง สอง สามได้ ถ้าเข้มข้นพอ ถ้าคัดคนเลยนะครับ คัดกันเลยนะฮะ ถ้าทำหนึ่ง สอง สามไม่ได้พี่อย่าเพิ่งเข้ามาในองค์กรนะครับ พี่คิดว่าพี่ทำได้ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม พี่คิดว่าพี่แนะนำใครไม่ได้ งั้นพี่รอก่อนนะ ผมขอเอาคนที่แนะนำคนได้ ผมขอเอาคนที่พร้อมจะทำหนึ่ง สอง สาม เฮ้ย อันเนี้ยชื่อญาติพี่เอง ญาติพี่แนะนำสองคนได้ไหมครับ ญาติพี่ทำหนึ่ง สอง สามได้ไหมฮะ ถ้าญาติพี่ทำหนึ่ง สอง สามได้ มาเลยครับ เราจะเริ่มคัดคนแล้วฮะ เพราะอะไร เพราะเราจะไปสู่คณิตศาสตร์ที่เราเพ้อฝันเอาไว้ว่า เต็ม ยี่สิบ ชั้นมี สอง ล้านคน สอง ล้านคนถ้าเกิดเรารักษายอดคนละ ห้าพัน บาท เราได้ หนึ่งร้อย เท่ากับ สองร้อย ล้านบาท ต่อเดือนนะฮะ สองร้อย ล้านบาทต่อเดือนครับ นี่คือสิ่งที่เราเพ้อฝันเอาไว้ แต่จะดีไหมครับ ถ้าเกิดมันมีเส้นทาง มีไฟส่องทางมา แล้วบอกว่า เนี่ย ทางเนี้ย ถึง สองร้อย ล้านได้ด้วยพวกเรา ถ้าพลาด สำเร็จแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี่ได้เดือนละแสน พี่ฟังยศดีๆนะฮะ ถ้าพี่พลาด โอ้ย มันไม่โฟกัส นะครับ ถ้าพี่พลาด พี่สำเร็จแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี่ได้เดือนละแสน แต่ถ้าพี่ส่งต่อ หนึ่ง สอง สาม แบบไม่พลาด มีคนพาทำ ถ้าไม่พลาด พี่มีโอกาสได้ถึง สองร้อย ล้านต่อเดือนครับ จากการเป็นเพียงผู้บริโภคเท่านั้น ไม่ต้องซื้อของไปสต็อกเป็นแสนเป็นล้านครับ พี่ซื้อของที่เป็นนวัตกรรมแล้วมากินมาใช้ เฟสสองรออยู่ เฟสสามรออยู่ ผมบอกมีอะไรตื่นเต้นอีกเยอะมากๆนะฮะ อีกเยอะมากๆ ก็ ก็รอดูกันต่อไป เพราะอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาที่พวกเราทุกคนจะต้องรีบไปบอกเพื่อนว่า เธอ โบกี้ขบวนเนี้ย มันแล่นเร็วมากเลยนะ ถ้าเกิดมันมาจอดหน้าบ้านเธอแล้ว ไม่ว่าเธอจะขึ้นมันหรือไม่ขึ้นมัน ยังไงมันก็ไปต่อ คือยังไงมันก็เปิดอะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อโบกี้นี้มาตัดสินใจให้ไว ใช้ใจนักเลงของตัวเองจากตัดสินใจมันฮะ โดดขึ้นไป แล้วก็ไปเลย มีพี่หลายๆคนบอกยศว่า พี่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะคุณยศ พี่คิดแค่ว่า ซื้อสินค้า สองพันห้าร้อย แล้วมีโอกาสรวยได้ถ้าเกิดทำตาม หนึ่ง สอง สาม ถ้าเกิดทำแล้วดันไม่รวย พี่กลับไปจนก็ยังทันวะ เพราะความจนรออยู่เสมอ จริงไหมฮะ ความจนรออยู่เสมอครับ พี่ไม่ต้องรีบจนครับ พี่แค่ลองคว้าโอกาส ถ้าไม่ได้กลับไปจนก็ยังทัน แต่ถ้าได้รวยไม่รู้เรื่องครับ จริงไหมฮะ ถ้าได้นะรวยไม่รู้เรื่องเลย ผมจะส่งต่อเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ หกภาพนี้ เผื่อว่าใครจะเอาไปใช้เซฟเอาไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลบห้องนี้ทิ้ง พอลบห้องนี้ทิ้งพี่ๆจะกลับมาเอารูปหกรูปนี้ไม่ได้แล้วนะ เราจะส่งต่อแบบเข้มข้นเรื่องของหนึ่ง สอง สาม พี่ลงผังแล้วพี่ต้องทำอะไร พี่ต้องทำหนึ่ง สอง สามครับ พี่จะทำได้ยังไงหนึ่ง สอง สาม พี่เข้ามาอยู่ในกลุ่มครับ เราจะช่วยกันทำหนึ่ง สอง สาม ผมทำได้แล้ว ผมสำเร็จแล้วตาพี่แล้วครับ เราจะช่วยกัน เราจะช่วยกัน แล้วองค์กรจะโตไวมาก แล้วทุกคนก็จะมีเงินล้านนอนอยู่ในบัญชีแน่นอน ชัวร์นะฮะ โอเค วันนี้เราใช้เวลากันมาพอสมควรนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ส่งต่อเรื่องหนึ่ง สอง สามกันนะครับ อ่า ให้มันเข้มข้น นี่คือสูตรสำเร็จของพวกเรา แต่ก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่คำบังคับ ที่จะบอกว่าพี่ๆต้องคนทุกคนต้องทำแบบนี้ แต่ถ้าไม่รู้จะทำแบบไหน ลองทำแบบนี้ดูฮะ ลองทำหนึ่ง สอง สามดู แต่ถ้ามีวิธีการที่ดีกว่า ในทีมงานตกผลึกได้ดีกว่า พี่ลุยตามทีมของพี่ได้เลยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะในสายงานของยศ สายงานของทุกคนฮะ สามารถที่จะไปดีไซน์ต่อยอดได้หมดเลยสำหรับวันนี้ครับ ผมยศจันทนะเสวีนะครับ ถ้าเกิดมีคำพูดไหนที่เกินเลยไปต้องกราบขออภัยนะฮะ ก็ด้วยความจริงใจเท่านั้น แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ อีกประมาณสองวันเดี๋ยวเจอกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ